สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ฟาร์มสุข Lifestyle my home ค่ะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเพาะเมล็ดตำลึงจากเมล็ดกันค่ะ เพราะว่าสรรพคุณของตำลึงเขาเป็นผักริมรั้วธรรมดาธรรมดา แต่สรรพคุณไม่ธรรมดาเลยค่ะ เพราะเขาสามารถใช้ประโยชน์ได้ทุกส่วนเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นใบ เป็นเถา เป็นราก หรือแม้แต่ผลค่ะ ตำลึงที่เราจะใช้เพาะนะคะ ให้เราเลือกจากผลสุกที่มีสีแดงแล้วนะคะ ผลตำลึงสุกเนี่ยนอกจากจะรับประทานได้แล้วเนี่ยยังเป็นที่โปรดปรานของนกนานาชนิดและกระรอกกระแตนะคะ เขาจะมารุมทานผงตำลึงสุกกันค่ะ เมื่อเขาไปยังที่อื่นๆเนี่ยเขาจะถ่ายมูลออกมาแล้วเขาจะถ่ายเมล็ดตำลึงออกมาด้วย ก็เลยทำให้ตำลึงเนี่ยงอกอยู่ทั่วไปทุกๆที่เลยล่ะค่ะ เราเลือกเฉพาะผลตำลึงสุกที่เป็นสีแดงนะคะ เมล็ดข้างในของเขาเมื่อเรารีดเราเค้นออกมาเนี่ยจะเป็นเมล็ดขาวๆค่ะ คล้ายๆเมล็ดแตงกวานะคะ ซึ่งเราจะใช้เมล็ดภายในนั่นแหละค่ะ มาเพาะนั่นเองนะคะ วิธีการรีดการเค้นก็ไม่ยากค่ะ แค่ขย้ำขยำบีบบีบเค้นเค้นนะคะ เดี๋ยวเมล็ดของเขาก็จะออกมาเองค่ะ เพียงแต่ระวังอย่าหนักมือไป เดี๋ยวเมล็ดจะแตกเสียหายได้เท่านั้นเองนะคะ ล้างน้ำให้สะอาดค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่เนื้อเยื่อของผลเขายังจะมีอยู่นะคะ เดี๋ยวเรานำไปผึ่งลมค่ะ นำเมล็ดที่เรารีดหรือเค้นออกมาแล้วไปตากไว้ในที่ที่ ถ่ายเทได้สะดวกนะคะ มีลมถ่ายเทได้สะดวกไม่ต้องตากแดดนะคะ เพราะว่าถ้าตากแดดเมล็ดของเขาเนี่ยจะโดนความร้อนมากเกินไปค่ะ แค่ผึ่งลมไว้ธรรมดาไม่เกินอาทิตย์ เมล็ดของเขาก็จะแห้งสนิท นี่ค่ะ เมล็ดตำลึงที่แห้งสนิทแล้วเห็นไหมคะ ให้เราเลือกดูเมล็ดที่มีความสมบูรณ์ ไม่ฉีก ไม่ขาด ไม่แตกหักนะคะ มาเพาะนั่นเอง ดินที่เราใช้เพาะก็เป็นดินเพาะทั่วๆไปที่หาซื้อได้ตามท้องตลาด เราจะเพาะลงในกระบะเพาะ หรือจะเพาะลงดินเลยก็ได้นะคะ แล้วแต่สะดวกค่ะ ให้เราเลือกเฉพาะเมล็ดที่สมบูรณ์แล้วนะคะ มาใช้ในการเพาะค่ะ เมล็ดของเขาเมื่อแห้งแล้วก็จะค่อนข้างเล็กและก็เบานิดนึงนะคะ ก็ไม่เป็นไรค่ะ งอกแน่นอนค่ะ หลังจากนั้นให้เราใช้ไม้ปลายแหลมนะคะ ค่อยๆกดเมล็ดลงไปในดินเบาๆนะคะ ไม่ต้องลึกมากสักครึ่งเซนก็พอค่ะ เพื่อไม่ให้เมล็ดนั้นโผล่ขึ้นมาเหนือดินเวลาเรารดน้ำนะคะ การรดน้ำครั้งแรกขอให้รดให้ชุ่มค่ะ เพราะน้ำจะไปประสานดินทำให้ดินเกิดความแน่นและก็มีความชื้นเหมาะแก่การงอกของต้นกล้าค่ะ ผ่านไปประมาณแค่10วันตอนนี้ก้าตำลึงของเราก็งอกโผล่พ้นเหนือดินขึ้นมาแล้วค่ะ รดน้ำแค่วันละครั้งพอนะคะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งตากแดดค่ะ 1 เดือนผ่านไปค่ะ ก้าตำลึงของเราก็มีใบจริงออกมาเขียวสวยงามเลยนะคะ ลำต้นค่อนข้างอวบและสมบูรณ์มาก ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ต้องระวังเป็นพิเศษค่ะ เพราะว่าเป็นที่โปรดปรานของศัตรูพืชนานับประการโดยเฉพาะหอยทากค่ะ ไม่เช่นนั้นจะกินเหลือแต่ตอเลยค่ะ ถึงเวลาที่เราจะต้องย้ายลงปลูกแล้วนะคะ เราอาจจะย้ายลงกระถางปลูกเพื่อให้ลำต้นของเขาแข็งแรงกว่านี้ หรือจะย้ายลงดินเลยก็ได้นะคะ แต่อันนี้เราเลือกที่จะย้ายลงกระถางเพื่อให้ต้นมีความแข็งแรงก่อนค่ะ วัสดุที่เรารองก้นกระถางใช้กาบมะพร้าวสับค่ะ เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับดิน เศษถ่านสักนิดนึง ก็เพื่อลดความชื้นที่มากเกินไป รากของพืชจะได้ไม่ชื้นแฉะจนเกิดเป็นโรครากเน่าหรือเป็นเชื้อรานะคะ ดินที่เราใช้ปลูกนั้นก็เป็นดินร่วน2ส่วนค่ะ ดินทรายครึ่งส่วนมูลวัวครึ่งส่วน แกลบเผาครึ่งส่วนค่ะ หมักทิ้งไว้อย่างต่ำ1เดือนค่ะ ดินนี้ตำลึงจะชอบดินที่ระบายน้ำดีนะคะ ไม่ชอบชื้นแฉะหรือน้ำขังค่ะ จึงต้องใช้ดินร่วนที่ปนทรายนิดหน่อยค่ะ ในเรื่องของสรรพคุณนะคะ อย่างที่บอกว่าเขาใช้ประโยชน์ได้ทุกๆส่วนของร่างกาย แต่สรรพคุณของเขานี่ก็หลักๆก็ในเรื่องของการบำรุงสายตาค่ะ เพราะเขามีวิตามินในช่วยการบำรุงสายตา การเสริมภูมิต้านทานให้กับร่างกาย และก็มีงานวิจัยว่าตำลึงยังรักษาโรคเบาหวานได้ด้วยนะคะ อีกทั้งในใบตำลึงมีสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด จะช่วยป้องกันการเกิดโรคมะเร็งได้ด้วยค่ะ ในเรื่องของการแก้การอักเสบคันจากแมลงสัตว์กัดต่อย เพราะว่าใบตำลึงมีฤทธิ์เย็น จะช่วยดับพิษร้อนจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ในระดับหนึ่งค่ะ แต่สิ่งสำคัญที่เราชอบใช้กันมากที่สุดก็ในเรื่องของการย่อยอาหาร ที่เรานำใบตำลึงมาประกอบอาหารเองค่ะ เขาจะช่วยในเรื่องของการลดอาการแน่นท้องท้องอืดท้องเฟ้อ และก็ช่วยในการขับถ่ายอย่างดีเลยล่ะค่ะ เรารดน้ำก้าตำลึงที่เราย้ายลงกระถางปลูกแล้วนะคะ รดให้ชุ่มนะคะ และเราก็เก็บไว้ในที่ที่มีแดดส่องถึงสักครึ่งวันค่ะ เพราะว่าต้นของเขายังอ่อนอยู่ ถ้าโดนแดดจัดอาจจะเหี่ยวเฉาที่สำคัญ อย่าลืมหาเกาะป้องกันหอยทากด้วยนะคะ เพียงเท่านี้เราก็มีตำลึงที่เป็นผักริมรั้วธรรมดาธรรมดา แต่สรรพคุณไม่ธรรมดา เอาไว้ทานไว้ใช้ประโยชน์กันได้ตลอดปีแล้วค่ะ ฟาร์มสุข Lifestyle my home ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะคะ หากท่านใดคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ฝากกดติดตาม และสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะ และอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กันตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ